สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพลแย้มฉิมกับรายการอยากให้รู้ รายการที่จะนำสาระความรู้มาให้คุณรู้นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องของสิ่งแวดล้อม อยู่กับ เรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การดำเนินการโครงการต่างๆของศูนย์สิ่งแวดล้อม นะครับ วันนี้เรายังอยู่กับ ผู้อำนวยการศูนย์สิ่งแวดล้อมอาจารย์พรธิดาเทพสิทธิ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
มาพูดคุยกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันก็จะเห็นว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนค่อนข้างให้ความสนใจ
ค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องที่อย่าบอกว่าเราต้องมาร่วมมือกันอนุรักษ์และ
ค่ะ
จะทำยังไงได้บ้าง จะช่วยเหลือกันยังไงได้บ้างนะครับ ผมเห็นโครงการของโครงการอาจารย์หนึ่งครับ ว่าเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบการจัดการและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายแบบบูรณาการ
ค่ะ
นะครับ ในระยะที่หนึ่งโครงการนี้
ค่ะ
มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
แล้ว เรา ได้ร่วมมือกับภาคีต่างๆ อะไรอย่างไรบ้าง
อือฮึ
รวมถึงรูปแบบการบูรณาการ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คำนี้พูดกันหลายๆวงการ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
วงการสิ่งแวดล้อมก็ไม่ ไม่หลุดคำนี้เนาะ <laughs> ยังมีคำว่าบูรณาการเข้ามา
ค่ะไม่ต้องเราต้องมีบูรณาการอะ
ครับผมเชิญอาจารย์เลยครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการที่เราได้ออกไปทำที่ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ โดยโครงการนี้ค่ะก็จะเป็นความร่วมมือ
ครับผม
ระหว่างศูนย์สิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับผม
หลักสูตรอาชีวอนามัยและความปลอดภัย
ครับผม
นะคะ แล้วก็ทางศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งรวมทั้งองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับผม
ที่โคโคเท่า นะคะ
ครับผม
คือตรงนี้เป็นโครงการที่เราอยากให้นักศึกษานะคะ บุคลากรของมหาวิทยาลัย แล้วก็อาสาสมัครทางด้านสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ
ครับผม
มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ในกระบวนการเรียนรู้ข้อมูลและการมีส่วนร่วมในกิจกรรม การจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
โดยการสร้างเกี่ยวกับกลไกการเรียนรู้นะคะแล้วก็ผลักดันกระบวนการมีส่วนร่วมภายในองค์กร
ครับผม
แล้วก็ระหว่างองค์กรด้วย
ครับผม
นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมประสิทธิภาพระบบการจัดการ แล้วก็ส่งเสริมศักยภาพนักศึกษาของเราบุคลากรของเราด้วยค่ะ
ครับผมแสดงว่าอันนี้เป็นการบูรณาการ
ค่ะ
ระหว่างท้องถิ่นกับมหาวิทยาลัยเป็นความร่วมมือ
ค่ะ ค่ะใช่
แต่เราไปเริ่มต้นที่ศูนย์สุพรรณบุรี
ค่ะ ศูนย์สุพรรณใช่ค่ะ
นะครับแล้วโอกาสที่จะ สร้างโครงการเหล่านี้
อือฮึ
ร่วมกับ ศูนย์อื่นๆนะครับ ทั้งศูนย์ลำปาง ศูนย์นครนายก
ค่ะ
ศูนย์ตรัง
มีค่ะ
นะครับ มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นแผนของเราต่อไปในอนาคต โดยเราจะเข้าไปดูว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีเรื่องระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง
ครับผม
ที่เราสามารถเข้าไปร่วมมือให้การแก้ในการจัดการได้ค่ะ
แล้วที่วิทยาเขตสุพรรณบุรี
ค่ะ
ร่วมกับท้องถิ่นโคกโคเท่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาได้ดูแลกันในประเด็นไหนบ้างครับอาจารย์ครับ ที่ส่งนักศึกษาลงไป
ค่ะ ก็คือโครงการนี้ค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราจากการที่เราเคยสำรวจพื้นที่นะคะว่าของที่สุพรรณเนี่ยมีปัญหาทางด้านการจัดการ ไม่ได้เรียกว่าอย่าเรียกว่าปัญหาดีกว่าค่ะ มีสิ่งแวดล้อมหรือว่าการจัดการทางด้านไหนบ้างที่เราอยากเข้าไปดำเนินงาน
ครับผม
ที่ทางมหาวิทยาลัยอยากเข้าไปดำเนินงานให้มันมีประสิทธิภาพ
ครับ ครับ
นะคะ จากเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เริ่มจากปีนี้หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการลงพื้นที่ในการสำรวจเรื่องขยะเรื่องของปัญหาการจัดเรื่องของการจัดการคุณภาพน้ำ
อ่าฮะ ครับผม ครับผม
นะคะ ตรงจุดนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเกิดโครงการนี้ขึ้นมา โดยข้อมูลในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ข้อมูลจากทางผู้อำนวยการศูนย์
ครับ
นะคะ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยที่ว่าทางศูนย์สุพรรณเนี่ยมีเรื่องน้ำใต้ดินแล้วก็เรื่องดินด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ
ที่ที่อยากให้มีการดำเนินงาน เราก็เลยจะรวมทั้งเรื่องดินแล้วก็น้ำใต้ดินเข้าไปด้วยค่ะ
ครับ แสดงว่าสิ่งที่ศูนย์สิ่งแวดล้อมไปดำเนินการร่วมกับวิทยาเขตสุพรรณบุรีและก็ท้องถิ่นโคกโคเท่าเนี่ยก็จะมีทั้งขยะมูลฝอยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 น้ำใช่ค่ะ
น้ำเสีย น้ำใต้ดิน
ค่ะ
และเรื่องของดินด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้หมดหรือยังครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือหรือดูแลเข้าไปร่วมดำเนินการต่างๆได้
ก็ในเรื่องตอนนี้เราคิดว่าหมดแล้วนะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ดูจากนโยบายของทางศูนย์นะคะ
ครอบคลุม ครับผม
ก็จะมีเรื่องพลังงาน
เรื่องพลังงาน
ใช่ พลังงานหมุนเวียน
อืมเอามาเป็นผลิตไฟฟ้าหรือว่าอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
อืมนอกนี้แล้วยังมีเรื่องของอากาศแล้วครับอาจารย์
อากาศนี่เรายังไม่เคยลงสำรวจเหมือนกัน
อืม
ด้วยที่ว่าออพอทางอาจารย์พูดลักษณะนี้นะคะก็ทำให้เราเกิดความสนใจแล้ว
ครับ
เพราะว่าด้วยพื้นที่การศึกษาศูนย์การศึกษาเนี่ยเป็นที่โล่ง
อ่าฮะ ครับผม
ใน บริเวณรอบๆจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
อ่าฮะ
บางครั้งเมื่อหมดการฤดูการเก็บเกี่ยว
ครับผม
ก็จะมีการเผาใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
ต้องต่อยอดออกไปนะครับว่าเรื่องของอากาศเนี่ยเมื่อเผาแล้วเนี่ยจะมีผลต่อสภาพร่างกายหรือไม่อย่างไร่
ใช่ใช่ค่ะ อือฮึ ใช
นะครับแล้วมีโอกาสที่จะเข้ามาดำเนินการในส่วนกลางไหมครับแต่ส่วนกลางไม่มีท้องถิ่นนะส่วนกลางจะเป็นกรุงเทพมหานครโดยตรงเลย
ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เราคงต้องพิจารณากันอีกทีนะครับอาจารย์ว่าเราสามารถร่วมกับหน่วยงานไหนได้บ้างเพราะเป็นโครงการบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ บูรณาการค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการดีๆนะครับสำหรับศูนย์สิ่งแวดล้อมที่ดำเนินการร่วมกับท้องถิ่นต่างๆนะครับสำหรับช่วงแรกครับก่อนที่จะจบเบรกช่วงแรกไปเราก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับบอกไว้เลยว่าเป็นโครงการเกี่ยวกับการประเมินการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเอามาพูดกัน หลังช่วงพักเบรกนะครับครับช่วงแรก พักสักครู่ครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงที่สองกับรายการอยากให้รู้เรายังอยู่กับ ศูนย์สิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ ก็พบกับโครงการการขอรับรองผลการประเมินการลดก๊าซเรือนกระจกหรือที่เรียกว่า เลส นะครับจากกิจกรรมที่สนับสนุนการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับ การลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ต่อไปนี้เราจะใช้คำว่า เลส นะครับ L E S S นะครับอันนี้ต้องฝากบอกผู้ชมด้วยครับอาจารย์ครับโครงการนี้มีที่มาที่ไปมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็คือเริ่มต้นจากที่องค์การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะหรือเราเรียกย่อๆว่าอบกเนี่ยค่ะ อยากจะสนับสนุนนะคะแล้วก็มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับองค์กรหรือว่าหน่วยงานไหนนะคะที่มีกิจกรรมในการที่จะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกสู่สภาวะแวดล้อมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางศูนย์สิ่งแวดล้อมอะค่ะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมสัมมนากับตัวโครงการค่ะจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้เราสนใจที่จะเข้ามาทำโครงการนี้ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็เรื่องของพื้นที่สีเขียวค่ะ
อือฮึ ครับผม นี่คือวัตถุประสงค์ที่เข้ามานะครับแล้วเป้าหมายที่ที่
ใช่ค่ะ
วัตถุประสงค์ตั้งไว้เป้าหมายของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อือฮึ ก็คือเป้าหมายของโครงการเลยก็คือเราจะขอ
ครับผม
รับรองนะคะผลการประเมินการลดก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมในเรื่องของการลดใช้พลังงานแล้วก็พื้นที่สีเขียว
นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำปุ๊บเราก็ต้องไปขอรับรองว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์อย่างไรกับ
ของเรา ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อบก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ และในส่วนของการดำเนินงานที่ผ่านมาล่ะครับอาจารย์มีกิจกรรมหรืออะไรที่ดำเนินการภายในมหาวิทยาลัยไปแล้วบ้าง
ค่ะสำหรับในกิจกรรมที่เราได้ดำเนินการนะคะในกิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ การลดใช้พลังงานหรืออนุรักษ์พลังงานนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะเราก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลนะคะจากโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะจากทางมหาวิทยาลัยโดยเราขอความร่วมมือจากทางทางกองอาคารนะคะแล้วก็คณะกรรมการในเรื่องของการจัดการเรื่องอนุรักษ์พลังงานตรงนี้เราก็เลยได้คัดกรองออกมาแล้วได้เป็นในเรื่องของการกิจกรรมนะคะในเรื่องของการปรับปรุงระบบแสงสว่างนะคะโดยใช้มาตรการเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ
ครับผม ครับ อ่าฮะ
แอล อี ดี แทนหลอดไฟนะคะโครงการนี้เรา เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการนำในลักษณะของรายละเอียดกิจกรรมอะค่ะมาคำนวณในเรื่องของการลดก๊าซที่เกิดขึ้น และเมื่อเราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะยื่นตามขั้นตอนของทางอบก ซึ่งโครงการนี้ค่ะ เราได้ยื่นไปแล้วทางคณะกรรมการ แล้วก็ตอนนี้ค่ะโครงการนี้ได้รับใบประกาศแล้ว
ครับผม นั่นแสดงว่าผ่านเกณฑ์แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ กับ
อือฮึ
กิจกรรมหนึ่งที่เห็นก็คือการเปลี่ยน หลอดไฟ
ใช่ค่ะ
จากหลอดไส้
มาเป็น แอลอี
มาเป็นแอล
ดี
อี ดี
ค่ะ
ก็คือหลอดเล็กๆที่เราเห็นกันอยู่ตามอาคาร
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับ นอกจากการเปลี่ยน หลอดไฟแล้วเนี่ยมีการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง อะไรบ้างครับที่ทำให้ช่วย ลดก๊าซเรือนกระจก
อือฮึคือตอนนี้นะคะของมหาวิทยาลัยนอกจากจะเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะก็ยังมีในเรื่องของ
ครับผม
การมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของระบบ คุณภาพของเครื่องปรับอากาศ
อ่าฮะ
นะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเราดูรายงานจาก ภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในเรื่องของภาระเรื่องพลังงานนะคะจะพบว่ามหาวิทยาลัยจะต้องมีภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องระบบปรับอากาศค่อนข้างสูงมาก
ครับผม ครับ ครับผม
นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย มหาวิทยาลัยมีนโยบายค่ะในการเรื่องของการลดใช้พลังงานในเรื่องของการปรับอุณหภูมินะคะลดหรือปิดเวลาที่ไม่ใช้งานไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่า
ครับ ครับผม
ไฟฟ้าแสงสว่างนะคะกิจกรรมพวกนี้ค่ะ
ครับ
สามารถลด การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อยู่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ถ้าเราจะนำมาใช้ในโครงการเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บข้อมูลเก็บสถิติที่ชัดเจนค่ะ
อือฮึ ครับ
อือฮึ
คือถ้าเป็นสมัยผมเด็กๆเนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็น่าจะมาจากรถยนต์
ค่ะ
การเผา
ค่ะ
นะครับพวกกระป๋องอะไรต่างๆ
ค่ะ
คราวนี้ เมื่ออยู่ในมหาลัยปริมาณที่ปล่อยออกไปหรือปริมาณที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ย จะมีทั้งหลอดไฟด้วย
ค่ะก็คือจากโครงการนี้ค่ะถ้าเราพูดถึงก๊าซเรือนกระจกเหมือนที่อาจารย์บอกว่ามาจากรถยนต์มาจากการเผาใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ถ้าเราย้อนกลับมาดูก็คือว่าก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นเนี่ยมีทั้งมีเทนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
ซึ่งทุกคนจะได้ยินแล้วก็รู้จักกันดีในส่วนของมหาลัยเนี่ยในเรื่องของการใช้พลังงานหรือว่าในเรื่องในในด้านของแสงสว่างหรือระบบปรับอากาศอะค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
จะมีการคำนวณเทียบเคียงออกมาในรูปของการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้โดยตรง
อือฮึ อ๋อ
ค่ะ
ก็แอร์ที่เราเปิดกันทุกวันนี้ตามอาคารต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ก็จะมีผลผูกพันไปกับในเรื่องส่วนของค่าใช้จ่ายถ้า
ใช่ในเรื่องของไฟฟ้าใช่ค่ะ ด้วย
ไม่อยู่ก็ควรที่จะปิดซะ
ใช่ค่ะ
หลอดไฟถ้าเราอยู่กันคนหรือสองคน นะครับก็ควรเปิดเฉพาะที่ใช้งานแต่คราวนี้บางทีมันเป็นระบบใหญ่
ก็เปิดที่ใช้งาน ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมครับ พอเป็นระบบใหญ่ปุ๊บการเปิดมันต้องเปิดทั้งระบบ
ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าคงต้องเชิญฝ่ายอาคารมาพูดคุยเรื่องของการใช้
ค่ะ
เครื่องปรับอากาศใช้ไฟฟ้าต่างๆเพื่อช่วยทางศูนย์สิ่งแวดล้อมในการปรับลดการเกิดก๊าซ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เรือนกระจกนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็
ตรงนี้
ค่ะ
อาจารย์อยากเพิ่มเติมในส่วนของโครงการนี้อย่างไรครับผม
ค่ะก็ในส่วนโครงการนี้นะคะเราก็จะต่อยอดนะคะในพื้นที่สีเขียว เนื่องจากถ้าพวกเราพวกเราจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าขนาดพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างเล็กและจำกัด
เล็กถึงเล็กมากครับ
ใช่ค่ะเล็กถึงเล็กมากนะคะแต่นโยบายของมหาวิทยาลัยก็คือจะมีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมพื้นที่สีเขียวอยู่แล้ว
ครับผม
เราจะเห็นว่าสภาพแวดล้อมของเราเนี่ยเขียวมากเมื่อเทียบกับบางมหาวิทยาลัย
สภาพแวดล้อมคือเราทาตึกสีเขียวไหมครับอาจารย์
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลวงตาเรานะคะแต่ก็คือเราจะเห็นว่าต้นไม้เราเนี่ยเยอะเมื่อเทียบกับพื้นที่
อ่าใช่ครับ
จากข้อมูลที่มีการจัดเก็บเรื่องของพันธุ์พืชอะค่ะจะพบว่า พื้นที่เกือบ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ที่เป็นพื้นที่สีเขียวตรงนี้เลยทำให้เราสนใจว่าเอ้ยด้วยข้อจำกัดของพื้นที่
ครับ ครับผม
แล้วก็ ทำยังไงถึงด้วยด้วยข้อจำกัดของพื้นที่นะคะแล้วก็ด้วยนโยบายที่เราส่งเสริมจริงๆเนี่ยเราอยากรู้ว่าเอ้ยการดำเนินงานเนี่ยมันช่วย
ครับ อือฮึ
ลดก๊าซเรือนกระจกได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะคะก็คือตรงนี้เราก็เลยใช่คือตอนนี้เราลงสำรวจเรื่องต้นไม้แล้ว
อันนี้ก็อยู่ในช่วงต่อไป ครับ
นะคะเพื่อที่จะเอาพันไม้ต่างๆมาคำนวณดูปริมาณและคำนวณในการลดช่วยลดการปลดปล่อย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เราจะยื่นขอการรับรองภายในเดือนกรกฎาคมนี้
อ่าฮะ
นะคะเมื่อผ่านการรับรองแล้วเนี่ยก็จะได้รับมอบใบประกาศพร้อมกันกับโครงการแรก
ครับ อีกใบหนึ่ง
วันประมาณวันที่ ยี่สิบสามกันยา
แล้วเคยเคยมีการวิจัยหรือเคยมี ใครบอกไหมครับว่าต้นไม้ประเภทไหนที่จะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ดีกว่าหรือว่าถ้าปลูกต้นเนี้ยหนึ่งต้นเท่ากับปลูกต้นไม้อื่นๆอีกห้าถึงสิบต้น
อือหือ
มีมีงานวิจัยบอกไหมครับ
ถ้าอย่างในโครงการนะคะก็จะระบุไว้นะคะสำหรับงานวิจัยนี้พร
ครับผม
ฉันฉันจำตัวเลขได้ไม่ชัดเจนแต่ว่าอย่างในโครงการเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่าต้นไม้ชนิดไหน
ครับผม ครับผม
นะคะ จะสามารถลดก๊าซได้เท่าไหร่
ครับ
นะคะแต่จริงๆชนิดของต้นไม้ยังไม่สำคัญเท่ากับขนาดของต้นไม้
ขนาด
ค่ะแล้วก็ความสูงของต้นไม้ซึ่งเป็น
ครับผม อืม
องค์อีกองค์ประกอบหนึ่งที่ใช้ในการคำนวณ
ครับ
นะคะที่เราดูในโครงการที่เราอบรมเนี่ยก็จะมีต้นปาล์ม
อ่าฮะ
ถ้าต้นปาล์มเนี่ยจะช่วยจะช่วยลดได้ค่อนข้างเยอะต้นไผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้นปาล์มต้นไผ่ใช่ไหมครับซึ่งจะเห็นว่าปัจจุบันเนี้ยมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเราเนี่ย
ใช่
มีอาคารค่อนข้างเยอะ
เยอะค่ะ
แล้วก็เป็นแนวตั้งแต่ต้นมหาวิทยาลัยจนถึง
ค่ะ
หลังมหาวิทยาลัยเลยแล้วก็มีเส้นเดินทางรถเนี่ยเส้นเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ต้นไม้จะไปลงตรงไหนบ้างนะครับตรงไหนจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้บ้างถ้าเราไม่สามารถเพิ่มต้นไม้อะไรได้เราก็ลดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือ สิ่งที่จะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการดีๆของศูนย์สิ่งแวดล้อมอีกหนึ่งโครงการนะครับ
สิ่งแวดล้อมค่ะ ใช่ค่ะ
ยังมีอีกเยอะมากมายนะครับสำหรับโครงการของศูนย์สิ่งแวดล้อม และอีกโครงการหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเราจะเห็นว่าสวนดุสิตอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยพื้นที่น้อยแต่มีสระว่ายน้ำ
ค่ะ
นะครับสระว่ายน้ำถือว่าเป็นสระมาตรฐานเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับระบบต่างๆก็ ถือว่าเป็นระบบสากลได้เลยทีเดียว
ค่ะ
ได้รับรองมาตรฐานต่างๆนะครับ อยากให้อาจารย์พูดนิดนึงครับเกี่ยวกับโครงการยกระดับมาตรฐานคุณภาพสระว่ายน้ำเนื่องจากว่าทราบมาว่าทางศูนย์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องระบบของ
ค่ะ
น้ำด้วยเป็นระบบเกลือ
ค่ะ ระบบเกลือค่ะ
อ่าอยากให้อาจารย์พูด
อือฮึ
แนะนำให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ก็สำหรับโครงการนี้นะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาคุณภาพสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยนะคะให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้สระว่ายน้ำเราได้มีการพัฒนาและปรับปรุงขึ้นมาใหม่เพื่อจะ ขอ อนุญาตตามกฎกระทรวงนี้นะคะ
ครับ ครับ
โดยวัตถุประสงค์คือสระเราเนี่ยเป็นสาธารณะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการเนี่ยต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่กระทรวงกำหนด
ครับ
นะคะตรงนี้จากการที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการดูแลในเรื่องของคุณภาพน้ำทางด้านเคมีแล้วก็ทางด้าน
ครับผม
ทางด้าน ชีวภาพนะคะ
ครับผม
เราจะมีการตรวจเป็นประจำทุกเดือนในเรื่องของ
ครับ
พี เอช หรือว่าคลอรีนตกค้างหรือก็
ครับ
มีเชื้อด้วยนะคะที่เป็นที่เรารู้จักกันคือเป็นเชื้ออีโคไลนะคะหรือว่า
ครับผม อ่าฮะ
total coliform
อ่า ที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆใช่ไหมครับ
ซึ่งตรงนี้ จะทำให้เกิดอาการท้องเสีย
อืม ครับผม
ก็ในในร่างกายเราตรงนี้ค่ะไม่เฉพาะเราไม่ได้ทำเฉพาะในของ
มหาลัย
มหาลัยเรายังมีศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งที่ลำปางที่สุพรรณ
ที่ลำปางก็มีสระว่ายน้ำด้วย
มีค่ะแล้วก็มีของนครนายก
ครับ นครนายกก็มีสระว่ายน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็วิทยาเขตสุพรรณบุรี
ตรง ด้วยค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกครับว่า แต่ละที่ที่สวนดุสิตมีสระว่ายน้ำเนี่ยแน่นอนนะครับ พื้นฐานเลยก็คือมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
แต่คนสวนดุสิตชอบบอกว่าเราต้องดีกว่ามาตรฐาน
ใช่ค่ะ
ต้องได้ดีกว่านะครับ
อือฮึ
ถ้าใครไปวิทยาเขตสุพรรณบุรีบ่อยๆเนี่ยก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำ มีทั้งสนามเทนนิส
ค่ะ ค่ะ
มีลานกีฬาต่างๆซึ่งค่อนข้างที่จะครบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ ไว้ณที่นี้ด้วยที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการสิ่งแวดล้อมต่างๆ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ นี่ก็เป็นรายการอยากให้รู้ เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนสวนดุสิตและคนทั่วไปเราจะนำมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบ วันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ